สวัสดีครับ ผมนายนินครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องแม่ฉันทำสวน วันนี้พามารู้จักกับต้นนี้ครับ ต้นเข็มปัตตาเวีย
วันนี้นะครับผมมีต้นเข็ม ปัตตาเวียมาให้ดูนะครับ ผมชอบพูดผิดเป็นต้นชาปัตตาเวียอยู่เรื่อยแต่จริงๆมันคือต้นเข็มปัตตาเวีย มี2ต้น มีต้นที่เป็นวัตถุดิบก่อนที่ผมจะนำมาทำบอนไซ1ต้น แล้วก็ที่ดัดแล้ว1ต้นนะครับอ่ะอันเนี้ยผมดัดเหมือนรูปคนไหมเหมือนรูปคนกำลังเต้นระบำนะอันนี้จะเป็น นะเป็นขา นะครับเป็นอันนี้เป็นหัว นะครับ อ่ะ จะบอกว่าดอกอ่ะตอนแรกที่ทำเนี่ยมันมีดอกทุกช่อเลยนะ ที่มือที่แขนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีดอกหมดเลยแต่ว่า ดอกมันไม้ดอกธรรมดาเดี๋ยวมันก็ดอกมันก็จะหายไปสลัดดอกทิ้งมันก็เหี่ยวไปตามกาลเวลา อันนี้เป็นดอกใหม่ที่ขึ้นมานะครับ นะ เข็มปัตตาเวียเป็นไม้ชอบแดดมากๆนะครับ ดอกเขาอยู่ลำไรได้นิดหน่อยนะครับ แต่ไม่ใช่ลำไรจ๋านะแต่ว่า ถ้าลำไรเนี่ยดอกเขาจะไม่สวยนะครับเขาจะค่อนข้างเฉาๆนะครับเหมือนแบบคนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอะไรเงี้ยแต่ถ้าดูแดดจัดทั้งวันเนี่ยโอ้โห แดงแป๊ดนะ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือ เข็มปัตตาเวีย นะครับ ที่โดนแดดจัดๆดอกจะแดงนะ เดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวผมจะมาดัดอีกนะครับแต่อย่างเงี้ยมันก็สวย นะครับ ก็จะมาบอกว่า เวลาที่ดัดไม้แล้วนะครับเราก็ ทีแรกเราก็ต้องไปเก็บเขาไว้ในที่ร่มลำไรก่อนเพราะว่าระบบรากเนี่ยเรามีการสางออกบ้างนะครับมีการตัดรากบ้างมีการกระทบกระเทือนรากอะไรอย่างเงี้ยเก็บเขาไว้ในที่ร่มสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งหน่อยนะครับรอเขาฟื้นตัวแล้วค่อยเอาเขาไปออกไปสังเคราะห์แสงแดดจัดแดดจัดๆที่เขาชอบ นะครับ วันนี้ก็จะมาโชว์ นะครับ นะ สรุปก็คือว่า มันชอบแดดจัดนะครับแล้วก็เวลาที่ดัดไปแล้วเนี่ยแรกๆมันอาจจะดอกสวยเลยสักพักดอกก็จะหายไปเป็นธรรมชาติของเขานะแล้วเดี๋ยวดอกเขาก็จะกลับมานะครับ ทำสวนไปแล้วแม่ฉันทำสวนครับ